สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการ สบสขอ Talk รายการที่จะพาทุกท่านครับไปพูดไปคุยไป Talk ครับเกี่ยวกับงานด้านระบบบริการสุขภาพ และระบบสุขภาพภาคประชาชนครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ทางกรมสนับสนุนบริการสุขภาพครับร่วมกับเครือข่ายพันธมิตรครับจัดบูธนิทรรศการครับ Health and Wellness นะครับในงาน Money Expo สองพันยี่สิบสอง ครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานีครับ ก็ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับในการแสดงศักยภาพให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับ พบกันได้ในรายการเลยครับ คุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าขณะนี้ครับประเทศไทยของเราได้เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยครับ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับ ถือว่าเป็นการกระตุ้นเม็ดเงินให้กับประเทศไทยเช่นเดียวกัน เราจะมาสอบถามความคิดเห็นของประชาชนกันครับ เรื่องของการเปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับ ให้ชาวต่างชาติได้เดินทางเข้ามานะฮะในการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันได้ในรายการเลยครับ
เราก็ใจหนึ่งก็อยากให้เข้ามาอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เข้ามา เพราะว่ามันจะเป็นการนำเชื้อโรคหรือว่าการนำ อ่า โรคใหม่ ๆ เข้ามาโรคอุบัติใหม่ ๆ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาเนี่ยเพราะว่าโรคที่เข้ามาเนี่ย มันจะเป็นโรคที่มาจากส่วนใหญ่เลยที่มาเนี่ยมันก็คือมาจากต่างประเทศ เห็นใจกับผู้ประกอบการนะคะเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการค้าขายเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยกำลังเหมือนเหมือนเหมือนกับดิ่งลงเหวเลยอะค่ะ ตอนนี้เนื่องจากโควิดเนี่ยแหละค่ะ
การที่เปิดประเทศเนี่ย ก็จะทำให้มีรายได้เข้ามาด้วยนะครับ มาตรการต่างๆที่จะดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางด้านสุขภาพเนี่ย
ก็ดีค่ะ เพราะว่าเงินจะได้สะพัด แล้วก็ประชาชนเราตอนนี้ ลำบากแล้วนะคะเปิดอะดีแต่ขอให้ป้องกันแค่นั้นเอง
คิดว่าดีค่ะ เพราะเรา เราซบเซามาสองสามปีแล้วนะคะ ถ้ามามาให้ประเทศเราเนี่ยเปิดเราว่าอาจจะมีเศรษฐกิจอะไรดีขึ้นมากค่ะ
ก็ก็ดีก็ดีฮะเพราะจะไม่มี อะไรเงินประชาชนน่ะจะได้มีเงินมีรายได้จากชาวต่างชาติที่เข้ามา เมืองไทย เข้ามาอาจจะในเชิงท่องเที่ยวอาจจะมา ด้านมามารักษาด้านสุขภาพในเมืองไทยซึ่งค่ารักษามันถูกกว่าต่างประเทศ
อ่าคิดว่าถ้าเข้ามาเนี่ยคิดว่าเข้ามาเพื่อใช้สปาค่ะ
ในในด้านสุขภาพตัวโรงพยาบาลของประเทศไทยเนี่ยมีมีสถานที่ที่แบบว่าแพทย์ไทยเก่งๆหลายด้านนะครับ จะเห็นว่าตามข่าวตามอะไรทั่วไปก็จะมีแพทย์ไทยที่วิจัยทางด้านสุขภาพมาก
ก็ด้านสปา ด้านท่องเที่ยว แล้วก็เอ่อโรงพยาบาล
ไปดูด้านสุขภาพเนอะก็จะไปทางโรงพยาบาลเอกชนมากกว่า เท่าที่เราเห็นนะคะ เพราะว่าด้านทางทางโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมีบริการที่คือหลายอย่างดีขึ้นค่ะ เท่าที่เราเห็นมาค่ะ
ส่วนส่วนมากนวดสปาเนี่ยเขาว่าเขาไปหลายจังหวัดนะ ไอ้ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยเขามารักษาโรคโดยเฉพาะ
คงจะมาด้านสปาด้วย มันก็หลาย ๆ ด้านน่ะผมว่ามันเป็นผลดีอ่ะนะมันเขาก็มาเขาคงคิดว่าการรักษาของเรามันจะถูกกว่าของประเทศเขา
ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับสามารถกระตุ้นเม็ดเงินเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เดินหน้าต่อไปได้ครับรวมถึงทำให้ชาวต่างชาตินะครับเข้ามารักษาพยาบาล รวมถึงท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้ ตรงนี้ก็สามารถทำให้ประเทศไทยของเรานะครับเป็นศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ หรือ Medical Hub ที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมสราวุธจบศรีและก็ทีมงานครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อน และพบกันใหม่ครับกับรายการ สบสขอ Talk ได้ในโอกาสครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับ